เจาะตัวละคร Huge the Hammer ในซีรีส์ House of the Dragon มีความแตกต่างกับหนังสือยังไงบ้าง โดยอ้างอิงจากหนังสือ Fire and Blood นะครับผม Huge นะครับผมเป็นลูกนอกสมรสของช่างตีเหล็กที่ Dragonstone เมื่อการร่ายรำของมังกรเริ่มต้นขึ้นนะครับ เจ้าชายเจสริสวาเรียนนะครับเรียกหานักบินในปี หนึ่งสองเก้า เอ ซี Huge นะครับผมได้รับอนุญาตให้ขึ้นขี่วามิทอร์มังกรของพระเจ้าเจริสที่หนึ่งทาร์แกเรียนที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งในหนังสือนะครับตัวละครนี้ถูกแนะนำให้เป็นบุตรนอกสมรสที่อาศัยอยู่ใน Dragonstone ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในเชื้อสายทาร์แกเรียนกลุ่มแรกที่เข้าร่วมกับกองทัพเรนิล่าและพิสูจน์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะครับผมว่าเขานะครับมีความสามารถในการขี่มังกรและต่อสู้เพื่อทีมดำส่วนในซีรีส์ House of the Dragon นะครับผมเรื่องราวของ Huge Hammer นะครับจะแตกต่างกับในหนังสืออย่างมาก โดยในซีรีส์นะครับผม Huge นะครับมาจาก King's Landing และจะดูเหมือนไม่มีความเชื่อมโยงกับ Dragonstone เลย อีกความแตกต่างที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องราวของครอบครัวนะครับ โดยในหนังสือนะครับบอกว่า Huge เนี่ยไม่มีครอบครัว แต่ขณะที่ในซีรีส์นะครับผมเขามีทั้งภรรยาและลูกสาว และครอบครัวของเขานะครับก็ได้กลายเป็นเรื่องราวที่สำคัญใน House of the Dragon ซึ่งบ่งบอกว่าเขานะครับจะมีบทบาทที่แตกต่างจากในแหล่งข้อมูลในหนังสือแน่นอนครับผม โดยความยากลำบากของครอบครัวของฮิวนะครับเกิดขึ้นภายใต้การปกครองของพระเจ้าเอกอนที่ สอง อาจจะอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงยอมรับการเข้าร่วมสงครามกับข้างเรนิล่าและในเวอร์ชันซีรีส์นะครับผมฮิวช์นะครับไม่ได้ดูโลภและประมาทเหมือนในหนังสือ ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าเขาจะทรยศเรนิล่าและเข้าร่วมกับฝ่ายเขียวหรือไม่ อันนี้นะครับก็ต้องไปจับตาดูกันใน House of the Dragon ต่อไปนะครับซึ่งในหนังสือบอกเลยว่าตัวละครนี้จะมีนัยสำคัญกับเรื่องนี้แน่นอนครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง